มาที่นักร้องดังไทธนาวุฒินะคะที่ศัลยกรรมหนังตาแล้วก็ยกคิ้วแต่ว่าไม่ใช่เพื่อความหล่อหรือว่าทำให้หน้าดูเด็กลงนะคะแต่เป็นเพราะว่าเขาเนี่ยมีปัญหาหนังตาตกจนกระทบต่อการมองเห็นค่ะ ยอมรับกับ Gossip Star บันเทิงเลยนะคะว่าก่อนหน้านี้ที่ใส่แว่นดำในการร้องเพลงตลอดเวลาเพราะว่ามีปัญหาเรื่องใต้ตาดำแล้วก็หนังตาตกค่ะจนอายุเริ่มมากขึ้นหนังตาด้านขวาเนี่ยตกลงมามากกว่าเดิมนะคะจนกระทบต่อการมองเห็นนักร้องคนดังไทธนาวุฒิในวัย ห้าสิบสอง ปีจึงตัดสินใจเข้ารับการศัลยกรรมเสริมความงามแก้ไขผ่าตัดถุงใต้ตาและยกคิ้วพร้อมแก้ไขปัญหาเบ้าตาลึกแล้วก็ใต้ตาดำนะคะซึ่งเจ้าตัวก็เผยว่าก่อนหน้านี้เคยลองรักษาวิธีอื่นมาหมดแล้วค่ะทั้งทาครีมทายาแต่ว่าก็ยังไม่หายนะคะเลยตัดสินใจเข้ารับการผ่าตัดซึ่งตอนนี้ก็ผ่านมาได้ห้าวันแล้วแล้วก็ยังมีอาการบวมใต้ตาดำอยู่นะคะโดยกว่าจะเข้าที่เนี่ยก็น่าจะประมาณหนึ่งเดือนค่ะ
ตาขวาผมอ่ะมันจะอยู่มันตกแล้วมันเกิดอาการรำคาญตามันปิดแล้วเหมือนต้องขยิบตาอยู่ตลอด แล้วมันมองเห็นน้อยมากมันมองเห็นแบบครึ่งนึงผมทำใจอยู่เป็นเดือนนะเกือบจะไม่ไปอ่ะ ไม่ได้กลัวเรื่องเจ็บอะไรเท่าไหร่เพียงแต่ว่ากลัวเรื่องเอ๊ะมันจะสมบูรณ์ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็กลัว ว่า มันเกี่ยวกับตาเนาะกลัวมัน
อืม
พาออกมาแล้วมัน ตาสูงข้างนึงตาต่ำข้างนึง <laughs> อาจารย์ตอนนี้เข้าวันที่ห้า วันนี้เริ่มยุบแล้ว ผิวผมเนี่ยเวลาโดนอะไรมาอย่างเช่นเป็นแผลเป็นก็จะดำง่ายมาก มือเกามือสะกิดยุงกัดก็จะดำง่ายมากตอนนี้ใต้ตาดำปึ๊ดเลยอยากได้แค่ตาให้มัน กลับคืนมา
อืม
ให้เห็นให้มันแบบไม่ต้องขยิบตาอยู่ตลอดเวลา
อืมค่ะ
เอ่อแล้วก็ให้มันให้ไม่รำคาญแล้วก็อยากให้มันหายดำ